ได้แล้ว อืม มื้อนี้น้องพาจะพาทุกคนลาบเทานั่นเองเด้อ มาเด้อจ้า วิธีลาบเทานั่นเองเนาะ ลาบเทาแซ่บๆใส่หอยเนาะ อันนี้น้องพากำลัง อันนี้คือหนึ่งส่วนอันหนึ่งในส่วนประกอบเนาะที่ขาดบ่ได้เลยในการลาบเทานั่นก็คือตะไคร้นั่นเองนะ ซอยมันเป็นหัวห่างๆนะทุกคน <coughs> มันจะได้หวานๆมันจะได้แบบหอมๆยำก็ได้อ่าอุ๊ย นี่ อันนี้คือตะไคร้เนาะ ส่วนประกอบอันหลักๆของเราเลยนะจ๊ะ นี่ใส่อีก ส่วนประกอบมันก็สิมีหลายอย่างเนาะอันลาบเทาเดี๋ยวน้องพาลาบให้เบิ่งเนาะอืมอืมนี่ ประมาณนี้พอเนาะ ประมาณสองสามหัว อันนี้น้องพาเอ็ดหลายเนาะลาบหลายก็สิมีบักถั่วกับบักแขว้งเนาะอันนี้นะบักแขว้งบักถั่ว อันนี้หัวหอมนะ ต่อไปก็จะเป็น หอยนั่นเอง หอยอันนี้ลวกแล้วลวกแล้วเรียบร้อยนะทุกคนอืมซอยหอยเนาะครึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอืมอืมใส่เป็นหัวเลยก็ได้ทุกคนถ้ามันยากนะเนาะอืมเดี๋ยวนะจ๊ะใส่หอยนั่นเองหอยเชอรี่หรือว่าหอยหอยขมก็ได้เนาะอันนี้บ่มีหอยขมน้องพากะบ่ค่อยมักปานใดบ่มักขี้มันเนาะอืมน้องพาก็เลยเลือกสิใส่หอยเชอรี่นั่นเองคันมันตัวใหญ่อยู่คันมันอันนั้นอยู่ก็เราก็บ่ต้องอันนั้นก็ได้เนาะอืมเนาะพอแล้วบ่เนี่ยอ่าอ่า อันนี้ก็กบ กบนั่นเอง อันนี้ก็ฟักให้มันแบบพอนั่นน่ะนะฟักกบใส่ให้มันแบบ ส่วนประกอบเราจะไม่มีเยอะนะจ๊ะ เกลือเป็นนัว ละกะ มักพริก มักพริก พริกขั่วละ อ่ะ น้องพาเบิ่งก่อนเนาะว่า มันร้อนมันเย็นหรือยัง อ่ะ เราจะตรวจสอบว่า มันเย็นหรือยัง ใส่น้ำปลาแดกด้วยนี่ เท่าก็ได้นะ อ่ะ ใส่ ใส่กุ๊บกันเลยเนาะ อันนี้คือแบบให้มันมีรสชาตินะทุกคน อ่ะ แต่บัดนี้ เอาเบิ่งวิธีทำมันร้อน ร้อนอยู่ก็อย่าฟ้าวเด้อบัดนี้ ใส่นี่ลงไป ร้อนแล้วบ่ เย็นแล้วบ่ ให้มันเย็นก่อนเนาะทุกคน อืม อันนี้คือหน้าตาของเรา <laughs> มันแบบถั่วไหมทุกคน น้องพาว่าปลาแดก น้องพาใส่ปลาน้ำปลาแดกหลายนี่นะ อ่ะ ใส่หอยลงไปพร้อมนะ อืม ใส่หอยลงไป เพื่อให้มันแบบ ลวกหอยเลยประมาณนี้นะ อืม พอมันเข้าที่แล้วนะทุกคนเนาะ อืม บัดนี้เราก็สิใส่ แบบพวกหัวหอม อันนี้เป็น ตะไคร้เนาะ แล้วก็ หัวหอมลงไป ทุกคนใส่แบบ อันนี้เอ็ดหลายนะ เพราะว่าหลายคนเนาะ อันนี้มีมะแขว้งแล้วก็มะถั่วเนาะ หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วเรียบร้อยนะ อืม แล้วก็ ใส่แป้งนัวของลงไปนะจ๊ะ โอเค แป้งนัวใส่ประมาณ อืม บ่หลายปานใดเนาะ โอ้ย อ่า แป้งนัว มีเกลือ เกลือเราก็ต้องใส่ลงไป เดี๋ยวเด้อ นี่ มานี่เนาะ เกลือนะ กะสิเปร อ่ะ ต่อไปก็ข้าวคั่วเนาะ ซีดลงไป อืม มักเผ็ดเนาะ เอาเบิ่ง นี่ คนเข้ากัน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยจ้า บาดนี้ เฮ็ดชามใหญ่ๆเลยนะ โอ้ย มีแต่เครื่องมาทุกคน เห็นบ่ บัดนี้ก็ซีมให้มันเนาะ ซีมบัดน่ะ อ่า เนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าเราต้องแบบใส่ข้าวคั่วสิหลายๆเด้อทุกคนมันจั่งแซ่บเนาะ อ่า ส่ำนี้คลิปนี้เนาะ ส่ำนี้ไปก่อน <laughs> ลาไปก่อน ขอไปขอตัวไปกินลาบเทาก่อนนะ สบายดี ฝากกดติดตามช่อง YouTube พอพา Channel นะเด้อ จ้า บ๊ายบาย อืม